คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อบรรเทาอาการหิว และสนองความอยากของทีมงานโปรดอย่าขี่จักรยานระหว่างรับชม ตำนานอาหารป่า
นี้จะมาทำชาบูขี้ควายนะครับ นี่เนื้อสันนะครับ นี่ไส้เพี้ย นี่ตับควาย ผ้าคีริ้ว อันนี้ทีเด็ดเลยครับเลือด หั่นก่อนนะครับ หั่นไปยาวเลย โอ้ชิ้นเริ่มเลย
ตับหวาน
ชาบูต้องชิ้นใหญ่
ชาบูตับหวาน ชิมไหมแต่คำไม่ตับหวาน
ไม่กล้ากินดิบ
เนื้อสวยมากเลย
นิ่มเลยแต่มันไม่ค่อยแดง ไม่เหนียวแน่นอน
เนื้อสันไหน เนื้อควาย โอ้ชิ้นใหญ่เลยใช่ไหม
ไม่ใหญ่แล้วมัน ไม่ใหญ่
สีเนื้อน่ากินมากเลย อร่อยแน่นอน
โอ้ เนี่ยเป็นสีชมพูเนี่ย
สีชมพูมีมันแทรกนิดนึง
ไม่มีครับ
ไม่ใช่มันนะขาวๆ
เอ็น
เห็น
ก็หั่นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียมน้ำซุปแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับรอติดตามนะครับ จะมาทำน้ำซุปแล้วนี่ไส้เพี้ยครับเป็นเพี้ยอ่อนนะครับโอ้ยร้อนนะแม่หมอ มีดดีกว่า เก็บยาง พวงละ10 บาทนะเนี่ย
อันนี้เป็นขี้แก่เป็นลายน้ำใช่ไหม
ขี้อ่อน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 
ขี้อ่อน
แกเขาแถมมาขี้อ่อนต้องซื้อ
น้ำข้นมากเลยครับ
แค่นี้พอแล้ว ต้มเลย
ใช่ เดี๋ยวนะ
เราใส่ สมุนไพรลงไปนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีพริกกับ รากผักชีด้วย แล้วก็ เอาน้ำใส่
เปิดแก๊สเลยใช่ไหมครับ
ไปเลยครับไปได้เลย
เดี๋ยวเอาเลย
นี่นะครับน้ำจิ้มแจ่วครับเดี๋ยวเราจะตักเพี้ยใส่ด้วยนะ ชาติแซ่บมาก
น้ำเราก็เดือดแล้วนะฮะ ในขณะที่เชฟไปทำน้ำจิ้มมาเมื่อกี้ นี่นะครับน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ กลิ่นหอมเตะจมูกมากเลย
เชฟต้องกินแล้ว
กับเมนู
น้ำ
ชาบูขี้เพี้ยควายครับโดยเชฟตำนานอาหารป่า
เดี๋ยว
อร่อยแน่นอนครับงานนี้
ขอแก้ก่อน น้ำชาบูเรา เดือดได้ที่นะครับผมจะตักใส่น้ำจิ้มก่อนนะครับ จะได้นัวๆ สัก2 ช้อน ชิมน้ำซุปนิด เดี๋ยวต้องปรุงเครื่องก่อน เครื่องไม่ต้องปรุงเยอะนะครับใส่แค่เกลือกับผงชูรสก็พอครับ มันจะอร่อยประมาณนี้ ไม่ต้องใส่รสดีนะ โอ้ไม่อร่อยได้ไงใส่เยอะ ใส่น้ำจิ้ม เทสก่อน อู้เขียวเลยอ่ะ เขียวปีเลย ใส่นี่ใส่ อร่อย อร่อยแล้ว มัน นัวดูเลย ตัวนี้ มา เทสเลยเนื้อเทสกันนะ นี่ ยาวไป นี่ครับสูตร นี่สูตรในการกิน จุ่มลงไปเลย มับมับ แค่นี้พอนะครับ ผมจะกินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับ
กินแบบไม่เป่าฮะ
เอาดิ ได้ผล อร่อยจริง นุ่มมาก เอาชิ้นนี้จิ้มน้ำจิ้มนิดนึง แต่ที่นี่เลือดเนี่ยที่จริงเตรียมมาใส่หม้อนะ เดี๋ยวนี้แม่งอร่อยว่ะ นี่ประมาณนี้พอ เปิดกัน เชฟ จิ้มน้ำจิ้มแล้ว จิ้มข้าวคั่วหอมๆ อร่อยมากครับอร่อยมากกว่าเดิม
ไอเชฟลองชิมตับหวานไหมครับ
เบิร์นมาพอดี
ลองตับหวานไหมครับ
สบายนะ
ตับสดมากเลยตับ
ผมขี้เพี้ยเขียวๆ จิ้มน้ำจิ้มหอมข้าวคั่วนะ ข้าวคั่วมันใส่เครื่องว้าว อร่อย อร่อยมาก เอามาให้ตากล้องชิมบ้าง
มาครับ ขอชิมตับก่อนนะ ทีเด็ด โอ้ไม่ใช่ ต้องจุ่มก่อนเอ้า
หาย
หาย
เอาไหมเอาไหม
โอ้หายเลยฮะชิ้นนี้
อยู่นี่แหละ
มันเป็นชิ้นที่ละลาย ชิ้นใหม่ชิ้นใหม่3 วิ 1 2 3พอแล้วเท่านี้แหละ เคล็ดลับความอร่อย3 วิ
โอ้จิ้มเลย
ใส่น้ำจิ้มแล้ว อร่อยมากครับฝีมือเชฟเหมือนเดิม
นัวนัว
รับประกัน
กินเนื้อหน่อยเนื้อนุ่มมากเลย
เนื้อใช่ไหมพี่ เนื้อนี้เราต้องจิ้มเลือดก่อนใช่ไหมครับ
จิ้มเลือดก่อนจะอร่อยหวาน สูตรใหม่ของเราเอง
สีเนื้อน่ากินมาก แดงสดเลย ดูสีเนื้อครับ ไม่อร่อยไม่รู้จะว่ายังไงฮะ ไม่ต้องสุกมาก3 วิพอ มันนุ่มมากเลยพี่
นุ่มใช่เป็นเนื้อสันเนี่ย
อร่อยมาก สุดยอด
เอาผักบุ้งออร์แกนิกครับปลูกเองครับ ครบองค์ประชุมแล้วครับ ผักบุ้งผัก นี่ครับที่การกินต้องเอาเนื้อไปใส่ เลือดแดงๆนะครับ แล้วก็มาจุ่ม
ผักบุ้งอร่อยมากเลยนะบอล
คราวหลังก็ไม่ต้องซื้อเนื้อมากินแล้วเอากินแต่ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ผัก
บอลเลยจุ่มโชว์คำนี้บอล เลือดดิเลือดดิในหม้อเลย นี่ครับ โอ้แสงไม่มีอะบอล
แสงหาย
กี่เพี้ย ยวก เป็นไงบอลเป็นไงละลายในปาก
อะไรนุ่มนุ่มมากละลายในปากเลย
แล้วอะไรในปาก ไปที่เลี้ยวได้แล้วนะหดนั่นน่ะ
บอลเราขึ้นเลย
น้ำซุปเขียวมากอะ
มาพี่นั่นแหละ
มันเขียวเพราะว่าผักหรือเปล่าวะเนี่ย
โอเคครับ
โอ้โอ้
ทีเด็ด
เลยนะ
เด็ดเด็ด
ท็อปสองเลือดให้หน่อยโอ้นี่ครับ ต้องเอาเนื้อมาแช่เลือดไว้ก่อนนะครับ สูตรเด็ดนะครับ จะทำให้หวานมากครับแล้วเราก็ไปจุ่ม นี่ครับ นี่ไปจุ่มในหม้อที่มีน้ำเพี้ย ควายเขียวๆเลยนะครับ